อ่ะ part 3นะครับ มันกดผิดมันไปกดจุดเลยอ่ะ มันไปกดทำคลิปเลยอ่ะ ทำไมนะทุกคน คลิปเมื่อกี้ขออภัยนะทุกคน เมื่อกี้คลิปอาจจะไม่ค่อยได้ทำนะ ลงมาเรื่อยๆเจอ stronghold มันเริ่มจะไปใหญ่แล้ว stronghold เนี่ย stronghold ใต้หมู่บ้านเนี่ยนะ มาลง stronghold ใต้หมู่บ้าน มันก็ห้องขังอะ ลงไปต่อเลยละกัน ลงไปเรื่อยๆครับ ก็ลงไปเรื่อยๆแหละปัญหา คือแบบโคตรเยอะ พอลงมาที่ stronghold เดิมนั่นแหละปัญหา คือแบบ ต้องการ ลงไปหาลาวาครับ คือลาวามันก็ดีนะเพราะว่าผมจะเอาไปถ้าเป็น obsidian แล้วผมก็จะลงมาขุดดูครับ เพราะว่าลาวาก็มีประโยชน์อยู่เอาทำเป็นประตูนรกได้ แล้วผมจะไปสำรวจนรกครับ ถ้าผม ตัวลาวาใช่ไหมครับผมจะปรับโหมดครีเอทีฟ แล้วตอนนี้เหล็กคือ แอคเหล็กของผมก็จะพังแล้วทุกคน คือตอนนี้ผมขุดลงมาเรื่อยๆแล้วครับ เดี๋ยวผมก็ได้ก็อยู่ชุดหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ได้ลงมา ที่หินมันลึกมากครับเป็นหินที่แข็งมาก ผมก็ยังไม่เจอเพชรในซีรีส์นี้เลย ซีรีส์อื่นก็ยังไม่เจอนะ ซีรีส์นี้เจอแค่นิดนึงเองครับ แล้วขุดลงไปเรื่อยๆครับ จริงผมก็กะจะขุดไปนะครับแต่ว่าท็อตผมกลับหมดครับ พอผมหมดผมก็ลงไปลึกไม่ได้จนผมมันติดกับ bedrock ผมก็ไม่สามารถอะไรได้ทุกคน ผมต้อง กินขนมปังทางชีวิตไปก่อนครับ คือปัญหาของผมก็คือ คอสหมดแถมยังไม่เจอลาวา มันเริ่มจะหาไม่เจอลาวาเนี่ย ผมคิดว่าเริ่มเครียดแล้วอยากจะทำเป็น คันธนูทุกคน แล้วผมก็จะก่อนจะทำเป็นที่เอนชาร์จนี่ไง จะทำแอนวิลเนี่ยแต่ว่าเหล็กไม่ค่อยมีครับ ผมก็เลยรีบกลับไปดีกว่าครับเพราะตอนนี้เราไม่มีอะไรมา ไม่ค่อยมีของแล้วอ่ะ แล้วผมก็ได้ไปที่เดิมครับตอนนี้ผม ยังต้องทำการฆ่า Enderman ผมยังไม่ได้ฆ่านะ ได้คิวเลย นอนเช้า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 ตอนนี้เก็บน้ำไว้ก่อนครับ ก็ไป stronghold ที่หลังเพราะ stronghold มันเยอะ stronghold ในของโคตรเยอะเลย มาเปิดของกันดีกว่าครับ ทีนี้จะมาใส่กล่องของนี้ก่อนครับของมันเต็มมันเยอะ คือของโคตรเยอะจริงๆเถอะ ตอนนี้ของเพียบเลย ก่อนจะเผาอันนี้มาครับผมก็ได้ขุดมา แล้วผมก็เลยจะเปิดตรงนี้อยู่ครับ ผมจะนะครับนี้แต่ว่าผมต้องใช้ไม้ลอกคราบอีก ไอ้เหี้ย แต่ว่าก็ใกล้จะตอนคืนแล้วแต่ว่าผมกลับไปทันพอดีครับ ซึ่งผมต้องใช้4อันด้วยกัน1 2 3 4ครับเอ้ยยังไม่ถึงเลย แล้วก็ปอกเปลือกก่อน ปอกเปลือกแล้วก็ก่อนมีน้ำด้วย โอเค ไปกันเลย ผมก็ได้นอนครับแต่ว่าผมรอให้มันมืดสนิทก่อนแล้วผมจะรอเป็น ผมอยากจะรอเจ้านี่มาครับ ผมต้องการแท็บรอมา การแท็บรอ ผมต้องเอาอันนี้มาแล้วผมก็ต้องการแท็บรอครับ อีกอย่างเดียวนะ ผมอะไรนี้คุณลองดู อ่ะ พอได้ใช่ไหมล่ะพอเราตื่นปุ๊บ เห็นว่าเรามาตื่นบล็อกตรงนี้ เห็นไหมนี่คือบล็อก คือปัญหาคือผมอยากจะเจอซอมบี้มากครับ แล้วผมขออภัยหน่อยนะคนพอดีตอนนี้เรากำลังจะทำการไปตกปลาครับเพราะว่าตอนนี้ปลา ตอนนี้เรากำลัง จะไปหาพีระมิดอันต่อไปครับหรือไม่ใช่เจอหมู่บ้านก็ หรือว่าเราจะไปตกปลาก่อนครับตกปลาหน่อย ต้องการปลาอะไรก็ได้ครับ ใช่ไม่ได้สามารถตุ๊บตามใส่มา ไปฟาร์มเหล็กตัวแถมยังได้ XP ก็ ปลาเลยปลาเลย ก็ปลามาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อร่อยครับปลาแซลมอน มาเราไป ทำการ ตั้งไงเราใช้ไปสองตัว นี่ซอมบี้ไปตายตรงนี้ โอ้แห้งแล้งมืดเลย ตอนนี้ผมยังต้องเดินทางมาเยอะมาก เพราะว่าผมต้องเตรียมบวกเลย เตรียมบวกเลยครับ วันนี้มันจะแรงนะ แต่ตีทีนึงคือโล่พังอะครับ เนี่ย คือตีทีนึงคือโล่พังอะจริงๆเถอะ แล้วผมก็ขอจบ EP นี้ ในวันที่ 7ก่อนก็แล้วกันครับ เดี๋ยวเอ็นทีหน้าเราก็จะมาทำบ้านกันครับ จนถึงวันที่30ครับ ขอจบวิดีโอไว้คำนี้บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย